ฮัลโหลครับลุงลุงครับ อันนี้เล่นเล่นปืนเท่าไหร่อะครับ
ปืนปืนปืนห้าครับ
ปืนห้าใช่ไหมครับ
ขยับมาหน่อยใช่ครับ
โอเคได้ครับเหมือนเมื่อวานเลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนวานเลย
ครับอันอันนี้กำลังกำลังเดี๋ยวผมให้น้องๆมันมันมามาก่อนเพราะมันติดคิวแต่ผมจะให้คนในในประเทศอะไอพวกคนในแก๊งมาเล่นก่อนจะได้ไวครับ
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องรอ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหมอใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้ได้เป็นหมอเห็นมีคนบอกเป็นหมอ
ไม่ไม่ได้เป็นครับ
อ๋อไม่ได้เป็นหรอโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ ได้รักษาไอ้ตีหน่อย
ขอบมากครับหมอเกตไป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 เดินเลยครับไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ๋อไอ้นี่จุกเหรออ๋อ ไอ้นี่นี่เองได้จุกอยู่นี่นี่เอง
หมอเกต
ใครเขาไม่บอกลุงว่ากูเป็นหมอเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่หมอ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยพี่พี่สร้างปืนแค่สามเองว่ะ
ไม่เป็นไร
เออเอาสามก็ได้สามก็บอกก็ได้ปะ
งั้นสามงั้นผมลงไปเล่นในไฟนะ
ได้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 อ่ะ กับตามพี่บอสและกันสามคน
ตามไม่ได้หยิบพี่ตอนนี้หมดอ่ะ
อ๋อ
ตอนหน้าอะไร
พี่พี่พี่ไม่ไม่วาง อี เอ็ม พี ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่วางครับไม่วางไม่วางไม่วาง
ตรงก่อนก็ได้เพื่อนรวมตรงต้นไม้ก่อน
ต้องห้ามทำอะไรบ้างอะครับ หรือว่าเล่นได้หมดเลย
ไม่ไม่ได้ก็คือเหมือนเหมือนเมื่อวานเลยคลิปเหมือนเมื่อวานเลย
ไม่ได้ อี เอ็ม พี ไม่ได้
อี เอ็ม พี ไม่ได้
อีกก็สีดำใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วปืนปืนอีกสองกระบอกใครใครถืออะบอสกับใคร ฮัลโหล
บอสใครถืออะเฮ้ย
ปืนปืนอีกกระบอกหนึ่งอะใครถือ
ผมมึนด้วยกูบอกเลยตัวเนี้ยที่ถืออะ
เอ้ย
พี่ใครใครถือตอบหน่อย
ปืนอีกกระบอกหนึ่งมันมีสามกระบอก ฮะ
ถือหรอ
ถืออีกกระบอกหนึ่งหรือว่าไม่มีใครเก็บมา
มันหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมึงลองดูในกระเป๋าดิเผื่อมึงกด
ใครมั่วไปอ่ะใครมั่วไปอ่ะดูหน่อยดิ
มองบันงาน
เฮ้ยดูหน่อย
ใครใครถือ
เกวเกวเหมือนใครฟักปืนในแบบนะคนเมื่อกี้
หืม
พูดเลย
ไม่ผมผมหยิบมาผมหยิบมาผมหยิบมา
เออมึงก็มึงก็บอกดิ
ไม่ตลอดเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เบิร์
ไอ้เบิร์ขึ้นขวาเฮ้ยเอาขึ้นขวามึงเห็นเปล่า
ไอ้
ได้ชนเลยก็ได้ชนเลยก็ได้ชนก็ได้
เหมือนเดิมเลยเช็คเช็คปืนเลยเช็คปืนด้วยนะเช็คปืนด้วย
ระวังระเบิดนะเพื่อนระวังระเบิดระวังระเบิดอย่าเอาเยอะ
เอ็มเมอร์ปิดจะหลบ
นะอย่าลืมนะระเบิดนะอย่าลืม
ระเบิดนะเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วมึงชุบเพื่อนดีเพื่อนตายสอง นั่นก็ลงเลยลงลงเลยบัส
ระเบิด ถอยมามันจะระเบิดเรื่อยๆถอยออกมา ถอยมา
เฮ้ยลงไปชุบเพื่อนหน่อยดิเพื่อนนอนตายสองคนน่ะ
ลงในต้นต้นไม้ลงในต้นไม้ลง
ไปไปลงเลยลงลง
เบอร์มึงจะจะเห็นเห็นปืนป่ะเฮ้ยไฟไหม้ตัวไฟไหม้ตัวพี่ลิศแล้ว
รถอะไรวะ
อันนี้ตายปะเนี่ย
ปืนเท่าไหร่ไหมครับ
ตายเลยพี่สามคนเลยรวมก่อนรวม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  โอเคพี่ชาย
โทษน้อง
อ่ะขอร่วงเฮ้ยปืนปืนปืนอยู่บนแทงน้ำมาพี่เห็นปะข้างบนอ่ะ
เฮ้ยฮัลโหลเล่นกลางกลับไปเข้ากลาง
ไอ้บัสเอา
เข้ากลางเข้ากลาง เฮ้ยกลับกลาง
มาพี่ยิงฟรีเลยตัวเดียว
ปืนลมปืนลมข้างบนแทงน้ำล้ม
ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่เฮ้ยชุบเพื่อนดิเฮ้ยชุบเพื่อนตรงกลางหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิไหวชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ตื่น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 กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ให้พี่ที่ที่ผมเขียวอ่ะ
สตาร์ชุบก่อนดิ
ที่ที่ไอวิชั่นปืนนะ
โอ้ยตรงกลางไม่ชุบเลยวะ
เห็นปะ
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนสตาร์สตาร์เล่นด้วยกันสตาร์เล่นด้วยกัน
ใช้วิชั่นมา
ตายตายตาย
เพื่อนเอสตาร์ชุบเพื่อนเอสตาร์ชุบเพื่อนก่อนสตาร์ชุบเพื่อนเอสตาร์ชุบเพื่อนก่อนสตาร์ชุบเพื่อนไงเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ชุบลงแล้ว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 
ปืนปืนก็อยู่ตรงตรงฝั่งซ้ายมือนะอีโดอ่ะ
ไอ้สตาร์มึงต้องชุบเพื่อนเยอะนะเว้ยจังหวะนี้ชุบเพื่อนเยอะ
ตรงที่จกปูนอ่ะ
ลงลงลง
ชุบต่อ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 ชุบชุบ
จุ่มเลยจุ่ม
จุ่มเลยอย่ายิงให้จุ่มเลย
สตาร์จุ่มจุ่มเดี๋ยวนี้เลยจุ่ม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 
ยิงผมพี่คิมพี่คิมยิงผมยิงผมซ้ายพี่คิมซ้าย
โอ้โหไม่ทันว่ะพี่กูโดน
เฮ้ยต้องเข้าไปชุบเพื่อนต้องเข้าไปวงกลางชุบเพื่อนตรงนี้ไม่ต้องเล่นตรงนี้ไม่ต้องเล่นตรงนี้ไม่ต้องเล่น
ยิงอยู่สตาร์จุ่ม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 
ไม่ทันน้องโทษที
ปืนยิงตัวชุบหน่อยปืนสตาร์ยิงตัวชุบหน่อย
อะไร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 มียันโลโลโลตายสวย
ปิดตัวชุบไปเยอะ
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนอีกสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนปืนยิงอยู่เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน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 สตาร์ชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนปิดตัวชุบตรงนี้
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน
ตรงรถสามคน
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน
วิชาร์จวิชาร์จตรงวิชาร์จ
อะไรอะไรขอรับขอรับขอรับอะไรอะไร
ตาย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 
สวยเปิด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 
ปืนปืนยังไม่ตายเนี่ยปืนยังไม่ตายปืนยังอยู่
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
ครับปืนหน่อยครับปืนหน่อยบนรถพี่บนรถพี่หลังหลัง
โอ้เกินห้าตัว
เล่นอะไรฝึกมาเฮีย
เอาเอาตัวแหนบสวย
โอ้ยหมดทำไมมาใหม่มาใหม่ยิงไม่ไหวเว้ยกูยิงไม่หมดจริงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เสีย timing ระเบิดตายกันสามสี่คนอะเอามา
เออกูไม่รู้ไอ้แค่อยู่ดีๆมันก็ระเบิด
<laughs> ปืนปืนปืนตอนนี้มีใครเก็บปืนบ้างมีพี่บอสใครอีกตามใช่ปะ
แก้ตรงเดิมที่ไอ้เหี้ยแก้ตรงข้อหมู
เอาเอางี้เอางี้ไอ้ตานกับพี่อะยิงยิงในวงไฟไปเลยให้บอสเล่นรอบนอกคนคนเดียวพอบอสไปบอสไปกับไม้คนหนึ่งก็ได้นะ
ชนเลยนะชนเลยนะ
มา ปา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 ชนเลยที่เหลือมันไม่มีปืนเว้ยมึงมึงไม่ต้องไปข้างบนไม่ต้องไปไหนเลยเพราะปืนมีแค่สามกระบอกปืนมีแค่สามกระบอกเองนะมึงเข้าตรงกลางเลย
ชนไปชนไปชนไปลงแล้วลงก่อนเลยลงเลยตรงกลางลงไม่หมดตรงกลางลงไม่หมดเลย
ปืนบอกด้วยนะ
ลงให้เปรียบลงก่อนให้เปรียบลงเลยไอ้เพื่อนตายตรงกลางชุบเพื่อนดิตายนะเพื่อนตายชุบเพื่อนดิ
ดูเช็คปืนด้วยเช็คปืนด้วยจะจะมีปืนอยู่อยู่ในเดียววงไฟ
ไฟเขาหลังไฟเขาลงเยอะผมไป
เจอพี่เมิร์ฟเอ้ยเจอเจอ จี ที โอ จี ที โอ หลังไฟมันพี่เมิร์ฟ จี ที โอ หลังไฟมัน
โอเคได้ได้ละ
พี่เกตอยู่
อะไรบ้าง
ไม่ได้ยิงวีเกตอะไรยิงกู
ชนอยู่ชนอยู่
มามาแล้วแล้วชน
ไปชนไปเจ
ศูนย์ศูนย์ตันตันศูนย์ตันตัน
จะ
ความความความยิงหน่อย
บอลบอลบอสบอลบอส
ชุบต่อชุบต่อชุบต่อชุบชุบยิงให้ชุบแล้ว
ยิงข้างหลัง
ชุบแล้วห้องนี้
จับมาฝั่งซ้ายหน่อยเยอะไปฝ่ายเยอะไป
เฮ้ยแคนเซิลนี่มีใครอ่ะพี่เบล
เออมึงจุ่มมาเพื่อนดิจุ่มมาเพื่อนหน่อย
ปืนที่อื่นอีกวะไอ้วิชั่นพี่วิชั่นดำวิชั่นดำอยู่บนหูพี่วิชั่นดำปืน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
วิชั่นดำวิชั่นดำก่อนพี่เดี๋ยวชน
สตาร์สตาร์ลีอีกสตาร์จุ่มกลางไฟเลยสตาร์จุ่มไปเลยมีปืนรอยิงอยู่สตาร์จุ่มเลยจุ่มเลยไว้ใจปืนสตาร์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 พา
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ปืนลูกปืนลูกไอ้โกโกปืนวิชั่นขวามือโกปืนวิชั่นน้ำขวามือ
รีบก่อนรีบก่อนยิงยิงปืนยิงตรงกลางหน่อยสวยสวยสวยลีได้ลีได้ลีได้
ก้มอยู่ก้มอยู่
ตรงกลางตรงกลาง
ไปเร็วกันหน่อยเร็ว
ตาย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 
ไอ้ที่ตันว่าอะไรดีวิชั่นดำวิชั่นดำจะพังแล้วจะพังแล้วพี่บอลสวยปืนตกปืนตกปืนตก
ลำอยู่ไอ้กูชุบอยู่รอกูชุบอยู่กูชุบอยู่กันนะ
ชุบชุบไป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 สตาร์เป็นของมีคมเขาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสตาร์เป็นของมีคมสตาร์เป็นของมีคม
กันให้หน่อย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 กูชุบอยู่กูชุบอยู่ชุบอยู่กันให้หน่อย
ยัดมายัดกันเลยช่วยกันยัดช่วยกันยัดช่วยกันยัดดิคุยกันคุยกันคุยกันเป็นของมีคมเป็นของมีคมสตาร์สตาร์เป็นของมีคมสตาร์เป็นของมีคมได้แล้ว
ชุบเพื่อนด้วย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 
ทีบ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 
ไหวแล้วไหวแล้วคุยกัน
ตายตายตาย
เพื่อนสตาร์
ดูเพื่อนรอบๆด้วยนะ เอ็ม ดี
ไปตันเด้งส่งเพื่อนไหวแล้ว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 เพื่อนไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วเด้งส่งชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
สตาร์เป็นของมีคมเลยคืนแล้วคืนมากสตาร์คืนมากสตาร์คืนมากสตาร์คืนแล้วสตาร์เป็นของมีคมสตาร์เก่งมาก
ไหวแล้วเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วแล้วไหวแล้วเพื่อนไหวแล้ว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 เพื่อนไหวแล้ว
ของมีคมหน่อยของมีคมหน่อยถีบลงขึ้นยืนอี
ตาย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 
อย่าไปน้องอย่าต้องใช้พี่ อีโมอีโม
ตอนนี้ตาย
สตาร์เปลี่ยนมีดหน่อยสตาร์เปลี่ยนมีด
สตาร์เปลี่ยนมีดไหวแล้วเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วสตาร์เปลี่ยนมีดไหวแล้วเพื่อนแล้วไหวจัดเลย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 เพื่อนไหวจัดเลยไหวจัดเลยไหวแล้วไหวแล้ว
ลีละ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 
สวย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมึงป่วนปืนเยอะๆไม่ให้ปืนเขาได้เล่นนะ
จีโอไม่ได้เล่นนะ
สวยเลย กับตานกับตานกับตาน กับตานในวงไฟอ่ะมันจะมีวิชั่นเนียนอยู่อ่ะน่าจะเป็นอาติยาขับมึงอ่ะเล็งเล็งเล็งจ้องไว้เลยนะคอยดู
พวกเจมันบัมสุดเลย
เออ
ที่ผมผมจับจีโอมันไง
มันมันเดินมาพี่ว่าพี่
ไอเด็กอุโมงเอาไงพี่พี่
พี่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 รีก่อนพี่มีเพื่อนติดแบบเก่าพี่
ใครมันตั้งชื่อเรือนอ่ะ
พอที่เดิม
นี่นี่รถผมเนี่ยขยับอยู่เนี่ย
ไปไหมพี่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 เกต
อะไรนะอะไรนะ
ด้วยไหม
ชนเลยชนเลยชนทะลุไปเลยก็ได้ครับชนทะลุไปเลย
ชนทะลุไปเลยชนทะลุไปเลยพี่เกตบอก นี่ชนนี้ตรงกลางนะเอาแค่ตรงกลางนะเพื่อนเอาแค่ตรงกลางนะ
แค่ตรงกลางนะ
แค่ตรงกลางนะแค่ตรงกลางนะ
ไปเรา
กว่านี้ให้กว่านี้
เราไปเน็ต
อะไรนะคะ
เอแค่เปลี่ยนของมีคม
ใครเจอปืนมันบอก
กับเพื่อนนะลงกับเพื่อนนะ
ลงเลยลงเลย
ลงลงเลยลงเลยลงตรงเพื่อนสตาร์ลงตรงเพื่อนสตาร์ลงตรงเพื่อน
พี่หลังไฟสองคันสองคันสองคันหลังไฟเราหลังไฟเรา
ข้างไหน
จี ที โอ พี่ จี ที โอ จี ที โอ
เล่นเล่นลานกว้างไปเล่นเล่นลานกว้างพยายามเล่นลานกว้างได้เปรียบพยายามได้เปรียบ
เล่นลานกว้างเล่นลานกว้างเล่นลานกว้างเล่นลาน
วิชั่นอยู่ตรงกลางวิชั่นอยู่ตรงกลางวิชั่นอยู่ตรงกลางกับตัน
กลางไหนพี่กลางเลยปะ
เออ
เฮ้ยคนละคันเลยคนละคันเลยฮัลโหลลุงแม็กอยู่ตรงกลางนะเอ้ยลุงแม็กอยู่หลังไฟนะ ลุงแม็กอยู่หลังไฟกูจับ
มึงฟังนะมันมันมันจับกูนะมันจับกูนะจัดการให้หน่อยจับกู
ปืนไม่ได้ยิงเลยปืนไม่ได้ยิงเลยปืนไม่ได้ยิงเลยปืนไม่ได้
จุบหน่อยเพื่อน สตาร์จุบหน่อยเพื่อนสตาร์จุบหน่อยเพื่อน สตาร์จุบหน่อยเพื่อนสตาร์
ฮัลโหลยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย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 
ฟ้องหน่อยดิ
ยิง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 
เพื่อน
เกิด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 
จุบเลยเพื่อน
เก็บเกิดเก็บพี่
นอนอยู่นอนอยู่
จุ่มต่อจุ่มต่อจุ่มต่อจุ่มจุ่มจุ่ม
จี ที โอ จะพังพี่หลังไฟเราหลังไฟเรา
คอมคอมคอมกันหน่อย
ตายตายอีกตายอีก
ชุบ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 มึงต้องฟูชุบเพื่อน
เยอะเขาชุบเยอะตรงกลางออกมาเล่นตรงกลางหน่อยอยู่ไป
เรื่อยๆสตาร์
ชุบเองหน่อยชุบเอง
ชุบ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 
ชุบหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อยเพื่อนกันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อยกูหน่อย
ชุบอีกชุบอีกชุบอีกชุบชุบชุบ
ผมร่วงผมร่วง
ชุบอย่าเล่นอย่าเล่นเต็มชุบ ชุบชุบต่อชุบต่อชุบต่อชุบชุบ อย่าเล่นอย่าเล่นชุบต้องไปชุบตรงนี้ต้องไปชุบแล้วให้ต้องไปชุบแล้ว
เพื่อนหน่อยชุบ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 เพื่อนเรื่อยชุบเพื่อนเรื่อยชุบเพื่อนเรื่อย
ตันลองโดนยิงกันตัน
เล่นมีดเลยดิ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 
ชุบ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 
ชุบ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 เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเด้งหน่อยเพื่อนเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยครับ
กันพี่กันพี่กันเยอะกันเยอะกันพี่กันพี่
เฮ้ยอีโก้ดิชุบเพื่อนดิ
ชุบชุบอย่าห่วงค่าชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาร์
กลางวงหน่อยเพื่อนชกกลางวงหน่อย
เพื่อนตายเต็มเลยเพื่อนตายเต็มเลยชุบก่อนชุบก่อน
ชุบเยอะแบบชุบอีก
กันหน่อยเพื่อนกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยตัวพี่ข้างๆผมเนี่ย
เฮ้ยกันหน่อยมีดมาแทงอยู่นะกลางไฟดูมีดด้วยดูมีดให้เพื่อนด้วย
ชุบชุบที่อย่าห่วงแทงชุบ
หน่อยหน่อย
จมเลยจมเลยสตาร์จมเลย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 สตาร์ไหวแล้ว
ไม่ออกไปเนี่ย
สตาร์จุบเพื่อนไปจุบเพื่อนจุบไปเลยจุบไปเลยจุบเพื่อนไปจุบเพื่อนไปเด้จุบเพื่อนไปเด้จุบเพื่อนเด้จุบเพื่อนเด้ไหวแล้วจุบเพื่อนเด้สตาร์ไหวแล้วจุบเพื่อนเด้จุบเพื่อนเด้จุบเพื่อนจุบอีกจุบอีกจุบอีกจุบเลยจุบเลยไหวแล้วไหวแล้วสตาร์ไหวแล้วจุบเพื่อน
ไอ้สตาร์เกิดแล้วเกิดชุบต่อชุบชุบต่อกูยิงอยู่ กูยิงแล้วกูยิงแล้วชุบอีกชุบอีกชุบอย่าห่วงข้ามึงอย่าห่วงข้าชุบอีกลีขึ้นมามึงลีขึ้นมามึงลีขึ้นมาลีอีกลีอีกลีอีกชุบเด้มึงชุบเด้กูยิงแล้ว ชุบเพื่อน
สตาร์จุ่มสตาร์จุ่มไหว
สวยสวยซอมบี้อ่ะมึงอยากซอมบี้ป่ะชุบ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 อย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นเพื่อนยังนอนอยู่ เพื่อนยังนอนอยู่ มึงชุบเลยกูยิงอยู่ยิงอยู่ กระสุนกูหมด ไอ้เพื่อนนอนตายอยู่อย่าห่วงเล่นดิไหมไม่ต้องชุบเพื่อนก่อนค่อยฆ่า
จุ่มเรื่อยๆสตาร์จุ่มเรื่อยๆสตาร์จุ่มเรื่อยๆสตาร์สตาร์ลีสตาร์ลีสตาร์ลีเรื่อยๆสตาร์ลีเรื่อยๆจุ่มไปจุ่มไปสตาร์สตาร์เท้าสตาร์เท้าจุ่มไปสตาร์เท้าจุ่มไปชนะสตาร์เท้าดีลีเรื่อยๆชนะลีเรื่อยๆอะไรก็ชนะไหวไหวลีเรื่อยๆลีเรื่อยๆลีเรื่อยๆก็ไหวสตาร์เท้าลีเรื่อยๆลีเรื่อยๆเลยจุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเรื่อยๆเลยสตาร์เท้าสตาร์เท้าจุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มไปจุ่มไปจุ่มไปตาเท้าจุ่มไปสตาร์เท้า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 จุ่มไปสตาร์เท้าชุบด้วยชุบด้วยสตาร์เท้าชุบเพื่อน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 ชุบชุบชุบอีกสตาร์เท้าสตาร์เท้าชุบอีกสตาร์เท้าชุบอีกสตาร์เท้าชุบสตาร์เท้าชุบสตาร์เท้าชุบสตาร์สตาร์สตาร์ชุบสตาร์เท้าชุบหน่อยสตาร์เท้าจุ่มเพื่อนตรงกลางหน่อยสตาร์เท้าจุ่มเพื่อนตรงกลางหน่อยสตาร์เท้าจุ่มเพื่อนตรงกลางหน่อย
ไหวไหว
เฮ้ยเฮ้ยจุ่มเพื่อนตรงกลางนี้สตาร์สตาร์เท้าจุ่มเพื่อนตรงกลางนี้จุ่มเพื่อนตรงกลางนี้สตาร์เท้า
ไม่ไหวแล้วสตาร์ไม่ไหวแล้วแซมกินจ้าแซมกินจ้าสตาร์ไม่ไหว
ยังไม่เกินยังไม่เกินสตาร์
ยิงไม่ ยิงไม่หมดอ่ะ
ชุบอีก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 
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
สวยเลสชุบไปเลสเหลืออยู่เลส
กำไฟเด้งกำไฟเด้งเพื่อนกำไฟเด้ง
เฮ้ยปืนไปไหนหมดวะปืนมาช่วยยิงหน่อยยิงไม่ไหววะ
เด้งเด้งเด้งเลยผมจับอยู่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 ซุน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 
เกตเรารถหน่อยพี่เกตเรารถหน่อยพี่
เออไม่เป็นไรกูชนอยู่
พี่ตั้มมีใครชุบหรอ
ป่วยยิงไงลูก
รัวๆเพื่อนรัวๆแป๊บ ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนแป๊บแป๊บชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อน
แฟนไหวเพื่อนแฟนไหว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 เพื่อนแฟนไหวแฟนไหว
วิ่งไล่ปืนหน่อยวิ่งไล่ปืนหน่อยปืนคนเดียวในกลางไฟวิ่งไล่หน่อยดิ
เฮ้ยเพื่อนเราอ่ะใครไปบัฟเขาอ่ะขอโทษด้วยไปบัฟเขาอ่ะ
เฮ้ยใครมีอะไรมีอะไรกันเจดี
เรียเรียเรียไม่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 
ไม่อย่าเพิ่งรีคุยก่อนใครบัฟอย่าบัฟเขา
ใครกักอารมณ์ไม่อยู่อ่ะพี่ใครกักอารมณ์ไม่อยู่อ่ะ
ไปบัฟอะไร
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยเสียไม่ได้ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
เฮ้ยอย่าบัฟดิ
เฮ้ยเราเล่นสนุกเราเล่นสนุกเย็น
มีไม้อยู่กับปืนไม่ปืนแม่งตกแม่งก็ขึ้นได้ไม่ตายสักที
ได้ไม่เก่งบ้า
ไอ
เออเอาเอามาหน่อยดิเอามา
ไอ้ cancel นะ cancel นะเดี๋ยวเพื่อนเกิดนะ
เว้ยแม่งแคสแบบพี่เกตเว้ยผมแคส
อะไรนะ
เลยไม่ต้องไปนี่หรอกช่างมันช่างมันน้องช่างมันช่างมัน
ไม่มีหรอก reset ครับพี่ reset ครับ reset ครับ
เออแม่งไม่ลั่นเลยแคส
ไอเจไอเจ
ครับ
คอคอคอแบบไอ้มือได้ไปมือมันช่วยกูไม่ไหวคนเดียวว่ะโดนปืนจับสอง
ไม่เมื่อกี้ผมไม่ใช่หลังไฟ
อ๋อเมื่อกี้มัน cast ไงเมื่อกี้มัน cast ไง
เดี๋ยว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 เป็นลุงกับพี่เมิร์ฟ
ไอ้ จริงๆป่วนแม่งเอาให้รถพังเลยก็ได้นะแล้วปืนยิงไม่ไหวเว้ยคนเดียวต้องสอง
คือเขาขึ้นเขาขึ้นทุกคันอ่ะพี่เกตแบบพอรถเขาพังปุ๊บเขาก็ขึ้นคันอื่นอย่างเงี้ย
คันอื่นเขาไม่ล็อกเลยใช่ไหม
ใช่
เอาก็ได้สีขาวแล้ว
ต้องป่วนต้องป่วนตลอด
ถ้ามึงตกอ่ะมึงไปเอาคันไหนก็ได้มึงมาเลยหน้าที่มึงอย่างเดียวไม่ต้องฆ่าเลยเว้ยมึงเอาแค่รถมาปั๊มอ่ะ
เมื่อกี้ผมล็อกล็อกตายเลยลุงแม็กอ่ะ
เออมึงล็อกเลยแล้วก็ไอไอกัปตันยิงกับพี่ในไฟอ่ะต้องยิงแบบยิงไม่พออ่ะกูยิงไม่พอจริง
ไฟไฟไม่ไม่ไม่ไอ้กูขอพูดหน่อย มึงฟังกูนะ เอารอบนี้มึงชุบอ่ะมึงควรรู้นะว่าชุบยังไงนะ ชุบดี
มันกด คิวได้ไม่ใช่หรอที่ตอสบอก
ๆกดคิวได้กดคิวได้
เออ
มึงมึงมึงชุบกันอ่ะมึงไม่มีเซนส์เลยเว้ยมึงยืนแช่ทื่อบื้ออยู่อย่างนั้นอ่ะมึงควรกด คิวเพื่อมันไม่แอบ เอาใหม่นะเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ไฟกลางพวก
นี่นะมันชนเลย
ทำได้
เอาเอาจังหวะพอพอขึ้นหลอดมึงปั๊มยาได้นั่นแหละ
เฮ้ยชนะก่อนค่อยบัฟได้ปะกูขอแบบชนะก่อนเออ ไหวเปล่าอะไรอย่างงี้พอ
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไปบัฟเขาแค่คอไฟปะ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 
เพื่อนเยอะๆนะ
เฮ้ยฮัลโหลเราด่ามาขอโทษนะ มันตกมันตกมันตก
เปิดจีโอนะจีโอหลังไฟจีโอหลังไฟบ้านเขา
หลังหลังไฟมันใช่ไหมพี่เมิร์ฟ
เออหลังไฟบ้านมัน
โอเคพี่โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ก็ได้นะเพื่อนเราลงแล้วมึงลงเลยมึงลงเลยตรงกลางอ่ะ
จับจีโออยู่
ต้องการลงให้เมิดลงให้เมิด
เอาเหรอลงมาดิพี่ไปพร้อมกันพี่มาตรงกลางตรงกลางดันมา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 
เอาดิ
ตาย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 ไป
กัปตันเข้าตรงกลางไงน้อง
ไหนอีกไหนอีกไหนอีก
ตาขึ้นไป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 หน้าตาขึ้นไปหน้า
หลังหลังไฟเราตัวหนึ่งพี่หลังไฟเราตัวหนึ่ง
ตรงตรงทางเดินอ่ะโหล
ตามแรงขึ้นไปช่วยเพื่อนตามแรงขึ้นไปช่วยเพื่อน
ปืนตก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 เออปืนตกแล้วปืนตกแล้ววิชั่นอ่ะ
ปืนตกนะ
บ้านมันจีโออ่ะเห็นปะ
โดมีจีโด
เลย กูชนอยู่เพื่อนกูชนอยู่
กลางไฟอ่ะ
ตกปืนตกอีกปืนตกอีก
กลางไฟสีดำของพี่เองนะไอวิชั่นอ่ะจะยิงนะวิชั่นสีดำของพี่นะ
สตาร์สตาร์จุ่มเพื่อนตรงกลางหน่อยสตาร์
ไม่มีคนซ้ำปืนเลยปืนมันตกแล้ว ขวาขวาขวา
รถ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 ปืนหมดเลยนะ
สตาร์ชุบเพื่อนหน่อยสตาร์ชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนดิเดี๋ยวชุบเพื่อนดิ สวยสวยเล็กสวย ฮัลโหลฮัลโหลสตาร์สตาร์จุบเพื่อนสตาร์จุบเพื่อนตรงกลางหน่อยสตาร์จุ่มสตาร์ชุบ
ยิงในไฟแล้วพี่
สตาร์สตาร์ชุบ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 หน่อยกำลังแล้วชุบด้วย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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยยิงหน่อยยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
วิชั่นสีดำของกูคันหนึ่งนะมีอยู่คันหนึ่งนะ
ก็ออกไปดีชนดิ
ชนชนคันนึงนะ
มึงหวังเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยังหวังเล่นดิ
ยิงไม่ออกว่ะเฮ้ย
อันนี้ตาย
ตกนะตก
วิชั่นดำเนี่ยมันยิง
พอดองเกิดเกิดเกิดเราชุบเพื่อนต่อเกิดเราชุบเพื่อนต่อ
ชุบดิชุบชุบเลยชุบชุบ
ได้นะครับ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยิงหน่อยกูตายกูตายนะ
หลังไฟมาพี่ไล่ชนอยู่ไล่ชนอยู่
ตกตกวิชั่นนำตกวิชั่นนำตก
เฮ้ย จี ที โอ หล่นพี่ จี ที โอ หล่น
วิชั่นดำตกปืนตกปืนตกสองปืนตกสองปืนตกสอง ปืนตกสองปืนตกสอง
ไม่มีคนไล่ปืนเลยไล่ปืนหน่อยเนี่ยตกสองแล้วหลังบ้านเรา
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจีบีดำคันนึง
มันจะขึ้นแล้วเห็นปะ
ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
ไหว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 ชุบเพื่อนใหญ่เพื่อนนอนใหญ่เพื่อนนอนจับตามไปยิงหลังไฟเขาหน่อยพี่ตรงกลางอยู่กับตัน
เป็นของมีคมได้แล้วเป็นของมีคมได้แล้วเป็นของมีคมได้แล้วเพื่อนเป็นของมีคมได้แล้วเป็นของมีคมได้แล้ว
ยัดมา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 
สองคัน
เป็นของมีคมแล้วยัดเป็นของมีคมแล้วยัดเป็นของมีคมแล้วยัดมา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  มาแล้วมาแล้ว
เล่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 เพื่อนแป๊บเล่เพื่อนได้
รถสี่รถสี่รถสี่พี่เมิร์ฟรถสี่รถสี่หลังไฟมันตกตกปืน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 ตกพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นเลย
ตีกลางไฟหน่อย
อยู่ตรงบ้านเราขนาดอยู่ตรงมึงอ่ะกูชนอยู่
มีมีจีทีโอเลย
ล่วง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 ลุงล่วงแล้วลุงล่วงแล้วลุงล่วงแล้ว ฝ่ามือ อาเจเจเอาเร็วเร็วเร็ว พี่พี่พี่คันนี้พี่คันนี้พี่
ยิงหน่อยยกอยู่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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้วต่อต่อเลย
บังกูบังให้อยู่นะ
จำผมนะผมนะจี
ไม่ตาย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 
เฮ้ยกูล้ม
ไปกูไหวกูไหว
ยิง
ไปบังให้หน่อย
เออกูยิงอยู่
ไม่อย่างปวดเลย
พี่ของค้าง
เก็บเก็บตอนนี้ปืนสองตัว
พี่พี่ยิงไหม
เฮียมันยังปวดเลยไอ้เฮีย
โอ้โทษว่ะพี่เกต
ไอ้มือไปเจ
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่หน่อยช่วยบอสหน่อย
แม่งปั๊มไม่ตายเว้ย
ปืนนะปืนนะ
เฮ้ยลุงหายไปไหนอะ
ปืนนะพี่หน้ากากหน้ากากอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้ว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 
ผมชุบอยู่พี่เกต
นู่นนู่นนู่นเอ้ยบอกบอกเพื่อนนี้ปืนอยู่บนรถ
เฮ้ยชุบก่อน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 พี่เกตขึ้นรถไอ้ทีพีนี่
ผมเอาไม่ให้หมดดิ
เกิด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 
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบชุบหัวนี่อยู่
กูตายกูตาย
ตายเด้งเสิร์ฟตายเด้งเสิร์ฟ
กูโดนกดนะกูโดนกดได้ใครขึ้นรถคนนึงป่วนให้หน่อย
ไปผมเดี๋ยวผม
ขึ้นรถป่วนให้หน่อยขึ้นรถป่วนหน่อยสวยป่วนไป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 
หน่อยชนไว้เออพี่เกตขึ้น จี ที โอ พี่ ผมหาจุ่มศพต่อ
จุ่มเลยน้อง
หาจุ่มศพครับ
พังเลย
ไอ้จุ่มศพเพื่อนหา
พังเลยพังเลยพัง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 
เกมมาเกมมาชนได้อยู่ ขับออกไปเลยพี่ขับออกไปเลยขับออกไปเลย
ป่วยเนี่ยได้ฟอร์มแค่นี้เองนะเว้ยเข้าต่อเลยจริงคอมมูห้า หงุดหงิดว่ะ
ฮัลโหลพี่เกตผมเล่นไม่เป็นว่ะ
อะไรนะ
เป็นไงพี่
มึงเล่นปืนป่ะโกเอ้า โกโกเล่นปืนป่ะ
โคเซียจัด
โกเล่นปืนป่ะ
แม่งเหมือนเป็นไอตัวฟรีเลย
ไอโกไอโกไอโกเล่นปืนโกอย่าปืนห้าก็บอกป่ะเล่นเล่นปืนป่ะ
เฮียงอมแตกอะมัน
เออกูมึงรู้ไหมกูยิงจนแบบว่าคลิกแบบคลิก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 แล้วกระสุนมันไม่ออกอ่ะจนมันไม่ออกให้กูอ่ะ ไอ้เหี้ย เออ
เกตเล่นต่อปะเนี่ย
เล่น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 เข้าเลย เข้าเด็ เมื่อกี้ใครบัฟอะไรอ่ะกูก็อยู่แต่กูไม่ได้ยินมันบัฟว่า
บัฟกันเละเลยพี่
บัฟว่าอะไร บัฟว่าอะไร
ว่าเหมือนโหนิดเดียวมันหลุดนิดเดียวมันแบบนิดเดียวอ่ะตายโง่แบบว่ามันมันก็เผลอตัวไงมันเผลอตัว
อ๋อแค่ตายโง่นะแต่แต่มันก็มันก็ไม่ก็นั่นแหละขอโทษก็ถูกแล้วอ่ะดีแล้วไม่ได้ปล่อยผ่าน
นิดหน่อยมันนิดหน่อย
มันมันก็ไม่นิดหน่อยหรอกเออ
แต่ว่ามันบานปลายไงเมื่อกี้มันใส่กันต่อ
บานปลาย
แย่เมื่อกี้ใส่ต่ออีกแล้วเหรอ
ใส่กันเละ
ไม่ขอโทษกันแล้วก็ใส่กันยังไงนะ
ใช่เละเลยเด็กกันนะเละแบบ
มันด่าว่าไง
โอ้โหไอ้คงไอ้เหี้ยไอ้ควยอะไรมาเต็มอ่ะ
ฮะ เอาดี
เอาเอาแม่งดิเอาแม่ง
ไหมล่ะพี่
เอาแม่งดีไอ้เหี้ยอะไรแบบอะไรเอามาหมดอะ
ถามว่าก่อนว่ามันจะมันจะเล่นกันต่อ
มันจริงๆมันต้องมันมันต้องไม่บัฟแล้วนะจริงๆมันขอโทษไปแล้ว แล้วมันนิดเดียวเองไอ้คนนั้นคนนั้นน่าจะ ไอ้คนที่ตายโง่อะไรอย่างเงี้ยมันไอ้คนนั้นนะไอ้คนนั้นหลุดนะ
ซ้อมในคุยกันได้ก็โตโตกันแล้วก็แค่ไม่
เออ
แม่งใส่กันเละเลยไม่แกะเละเป็นโจ๊ก
คุยกันได้
กูกูได้ยินกูกูได้ยินใครรู้ป่ะไอ้อะไรฮะไอ้คำว่าฮะเนี่ยกูเอาแล้วไม่เอากันแล้ว
แม่งเล่นยากจัดเลยเฮียจุ่มอย่างเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยกูยิงจนแบบกูคลิกเลงแล้วอะแล้วบางทีกระสุนก็ไม่ออกอะกูยิงแบบโอ้โหยิงยิงไอ้
ไม่ไม่พี่ต้องพี่ต้องกดคลิกขวาปล่อยก่อนรอบนึง
ไล่ยิงไล่ยิง
คลิกขวาแล้วก็ปล่อยรอบนึงเหรอ
ใช่เวลาพี่กดคลิกขวาใช่ป่ะพี่เออพี่ต้องเลิกเลงมันจะรีกระสุนให้แต่เมื่อกี้แม่งยิงแบบเป็นร้อยอ่ะ
เออ
ไม่พอไม่ไหว
ไม่จริงๆถ้าถ้าเล่นสกิปแฟมมาพี่ ว่าต้องมีตำแหน่ง
ว่าเราชนะ
ต้องมีตำแหน่งชุบอะต้องไม่ต้องทำเหี้ยอะไรอะไอคนคนนั้นต้องชุบอย่างเดียวอะ
แต่
ไม่งั้นแม่งชุบทับกันเละอะ
ตัวไม้เราอะ
ทับกันจริงเว้ย มันชุบแล้วชุบอีกแบบชุบแบบซ้ำอะ